คุณสมบัติของเลเยอร์ตอนที่1เลเยอร์ต่างจากมีเดียหลักอย่างไร เราจะมาเปรียบเทียบระหว่างมีเดียหลักกับเลเยอร์กันครับ มาดูกันเลย นี่นะครับ ตรงนี้ผมได้ใส่มีเดียหลักไว้นะครับ ก็เป็นรูปภาพแบบนี้ครับเรามาดู มีเดียหลักก่อน มีเดียหลักนะครับ ถ้าเกิดเราจะทำการขยายนะครับ เราก็ต้องจิ้มมาที่ตัวมีเดียหลักนะครับ แล้วเราเข้ามาที่ Pan and Zoom นะครับ เพื่อที่จะขยายรูปภาพนะครับจิ้มมา นี่ครับ เรากดเท่ากับ เพื่อทำการขยายใช้นิ้วขยายหน้าจอแบบนี้นะครับ เป็นการขยายมีเดียหลัก ใช้ฟังก์ชัน Pan and Zoom นะครับ ปึ๊บเรามาดูในกรณีที่เราต้องการที่จะ นี่ครับ หมุนตัวมีเดียหลักนะครับ เราก็จิ้มมาที่มีเดียหลัก แล้วเราเข้ามาที่รูปนี้นะครับ รูปตัวหมุนตัวนี้นะครับ เพื่อที่ทำการหมุนครับ นี่ครับแล้วก็มีให้เลือกครับ สลับซ้ายขวาแบบนี้ ทำได้ครับหมุน ปึ๊บสลับซ้ายขวา หมุนแบบนี้ก็สามารถทำได้นะ อันนี้คือ มีเดียหลักนะครับ เราก็ต้องนี่ เข้ามาที่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับตัวหมุนนะครับ และ 3 ในกรณีที่เราต้องการย้ายที่มีเดียหลักนะครับ เราก็ต้องจิ้ม มาที่ตัว รูปภาพนี้ครับ เห็นไหมครับ ให้ขึ้นเงาๆแบบนี้แล้วเราก็ย้ายมา นี่คือการย้ายที่นะครับ นี่คือ มีเดียหลักครับ แต่ว่าเลเยอร์ไม่ใช่นะครับ มาดูเลเยอร์กัน ผมได้ใส่เลเยอร์นะครับ ภาพนี้นะครับ เป็นเลเยอร์ นี่ครับ เราจิ้มมาที่เลเยอร์นะครับ ตัวนี้ เป็นเลเยอร์รูปภาพ เลเยอร์ตัวอื่นครับก็มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับเลเยอร์ทั้ง 5 ประเภท จิ้มมาที่เลเยอร์ให้ขึ้น ขอบสีเหลืองแบบนี้นะครับนี่ครับก็จะมี จุดไข่ปลาระบุแสดงว่าเราทำงานอยู่ที่เลเยอร์ตัวนี้ดูอยู่นะครับ ปึ๊บ ย่อขยาย วิธีการก็คือมาที่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้สามารถย่อขยายได้ แบบนี้ ต่างจากมีเดียหลักมีเดียหลักเราต้องใช้ Pan and Zoom นะครับ แต่ว่าเลเยอร์เนี่ยเราขยายได้เลย สามารถหมุนได้ที่ตรงนี้นะ ก็เรากดหมุนแบบนี้นะครับหมุน ย่อขยายแบบนี้ได้เลย ปึ๊บนี่คือเลเยอร์ครับ และถ้าเกิดเราอยากจะย้ายตำแหน่งนะครับ เราก็สามารถทำได้ ก็ต้องจิ้มมาที่ ตัวเลเยอร์นี่ครับ จิ้มมาที่เลเยอร์นี่ครับ ปึ๊บกดแช่ไว้นะครับแล้วเราก็ ลากแบบนี้ ปึ๊บนี่ layer ก็จะย้ายที่มาอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ กดแช่ครับกดแช่ ย้ายที่ไปย้ายทีละนิดก็ได้ แบบนี้ครับอันนี้คือ layer นี่ครับ ทั้ง 5 ประเภทเลยนะครับก็จะมีคุณสมบัติ เหมือนกัน ต่อไปนะครับระยะเวลาการแสดงผล ถ้าเกิดเราต้องการให้อันนี้เรากด play นะครับ แบบนี้ ต้องการให้ตัว layer เนี่ย เล่นแค่ นิดเดียวนะครับเล่นแค่ส่วนเนี้ยเราสามารถตัดออกได้นะครับก็เหมือนกัน เข้ามาที่กรรไกรนะครับ เอาเส้นหัวอ่านมาวางไว้นะครับณจุดที่เราไม่ต้องการให้เล่นนะครับแล้วเราก็ทำการ ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน ปึ๊บจิ้มอย่างนี้นะครับเหมือนกัน เข้ามาที่กรรไกรนี่นะครับก็จะปรากฏ ปึ๊บนี่ครับการตัด สามารถตัดได้ตัดแยกได้เหมือนกับตัว มีเดียหลักเลยเข้ามาที่ตัดแยกเราก็เลือกเอานะครับว่าเราจะตัดไปทางไหนครับ เราตัดไปทางขวาของหัวอ่านแบบนี้ปึ๊บนี่ครับ ติ๊กถูก นี่ การแสดงผลของ layer ก็จะ สั้นลงเหลือแค่นี้ครับ ตามเวลาที่เราต้องการ ว่าต้องการให้ layer แสดงผลแค่ไหนก็ทำได้นะครับ ต่อไปนะครับ ลองมาดู layer ตัวอื่นบ้างครับผมกดวิวที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับตรงนี้เป็น Media Layer นะครับที่เป็นรูปภาพ สำหรับ layer อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัววิดีโอ layer Text Layer Sticker Layer วาดเขียน layer และ ตัวแว่นขยาย layer ไม่ใช่ตัวเอฟเฟกนะครับอันนี้ชื่อว่าแว่นขยายนี่ครับก็มีคุณสมบัติเหมือนกันตามที่ผมได้กล่าวไว้แล้วนะครับคือย่อขยายหมุนได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็เราสามารถจิ้มที่ตัว layer นะครับเพื่อที่ทำการย้ายตำแหน่งได้นะครับย้ายตำแหน่งทีละนิดก็ย้ายได้นะครับ หมุนขยายสลับซ้ายขวาได้แล้วก็สามารถตัด เพื่อที่จะลดระยะเวลาการแสดงผลของ layer ได้นะครับอ๋ออีกอย่างนะครับนอกจากตัดแล้วนะครับปึ๊บกลับมาเป็นวิวเดิมนะครับก็จิ้มมาที่ตรงนี้ ปึ๊บ เราสามารถจิ้มมาที่ layer นี้ครับ ถ้าเกิดต้องการให้การแสดงผลเนี่ยยาวขึ้นเราก็ลากมาได้แบบนี้ ลากมาได้แบบนี้นี่ครับ จิ้มมาเลย แบบนี้ครับแค่ไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้การตัดก็ได้นะครับ ยกเว้นตัววิดีโอ layer ครับ ที่ของเขา ยกเว้นตัววิดีโอ layer นะครับ เพราะว่า วิดีโอ layer เนี่ยเขาเป็นวิดีโออยู่แล้วนะครับ เราไม่สามารถ หดได้นะครับ สามารถหดสามารถตัดได้ แต่ว่า ไม่สามารถที่จะขยายออกไปได้ เพราะว่า เนื้องานของวิดีโอเขาก็มีอยู่แค่นั้นครับ เขาไม่สามารถที่จะขยายไปได้มากกว่าวิดีโอของที่เป็นอยู่นะครับ อันนี้คือวิดีโอ layer นะครับสำหรับ layer ตัวอื่นก็มีคุณสมบัติเหมือนกันนะสามารถยืดได้นะตัวนี้ อยู่จิ้มมาที่ตัว เอฟเฟกนะครับ ตัวนี้เอฟเฟกปุ๊บนี่ครับ ก็ยืดได้เหมือนกันนี่ครับวาดเขียนก็ยืดการแสดงผลได้ สติกเกอร์ก็ได้นะครับปุ๊บ ตัว text ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้ layer เนี่ยแสดงผลแค่ไหนเราก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือ คุณสมบัติ ของ layer layer ตอนที่1ครับ คุณสมบัติของ layer ตอนที่1เพื่อนๆก็ลองไป ดูกันนะครับ ศึกษาดู นะครับ จะได้ทำงานได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ คุณสมบัติของ layer ตอนที่1